สวัสดีครับ วันนี้กับผมนักเรียนชั้นม.512 ครับ จะมาเสนอภัยพิบัติทางธรรมชาติสึนามิครับ สึนามิคืออะไรครับสึนามิคือมหาสมุทรหรือทะเลสาบขนาดใหญ่ แผ่นดินไหว การปะทุของภูเขาไฟ และการระเบิดใต้น้ำอื่นๆ รวมทั้งการจุดวัตถุระเบิดหรือวัตถุระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำ แต่ก็ยังไม่มีงานวิจัยที่แน่ชัดว่าการจุดระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำนั้นทำให้เกิดสึนามิจริงไหม จากการวิจัยพบเพียงแค่ผลกระทบเล็กน้อยที่ชายฝั่ง และแรงของแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดก็ยังมีแรงมหาศาลมากกว่าระเบิดปรมาณูที่จุดถึง 10,000 ลูก ดินถล่มธารน้ำแข็งถลายอุกกาบาตตก และการรบกวนอื่นๆ ไม่ว่าเหนือหรือใต้น้ำล้วนอาจก่อให้เกิดคลื่นสึนามิได้ทั้งสิ้น ต่อมาคือการสังเกตครับ สังเกตได้จากสัญชาตญาณสัตว์หรือรหัสเตือนภัยสึนามิครับ พฤติกรรมสัตว์ที่เปลี่ยนไปเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ในการรู้ล่วงหน้าถึงภัยพิบัติ เช่น ฝูงนกขนาดใหญ่ บินหนีทั่วท้องฟ้า แมวแสดงกิริยาหวาดระแวงวิ่งไปมาหรือปีนต้นไม้สูง หมาเห่าหอนไม่หยุดแสดงอาการดุร้ายขึ้น หนูมีพฤติกรรมลุกลี้ลุกลนผิดปกติ ช้างแสดงอาการเครียดและร้องแผดเสียงต่อเนื่อง ค้างคาวบินไปมาในเวลากลางวัน งูเลื้อยขึ้นบนดินหรือหลบอยู่ใต้ซอกหิน ปลาน้ำจืดกระโดดขึ้นเหนือผิวน้ำและปลาทะเลลึกว่ายลอยเกยตื้น ลักษณะของคลื่นสึนามิ คลื่นสึนามิเกิดได้จากแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินถล่ม หรืออุกกาบาตพุ่งลงทะเล คลื่นสึนามิเดินทางได้ไกลหลายกิโลเมตร และอาจจะมีความสูงเพิ่มมากขึ้นเมื่อเข้าสู่บริเวณน้ำตื้น คลื่นสึนามิอาจเข้ากระทบชายฝั่งหลังจากที่ผู้คนบริเวณนั้นรู้สึกว่าเกิดแผ่นดินไหว ต่อมาคือวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเจอกับสึนามิ เตรียมตัวล่วงหน้าหากเราอาศัยอยู่หรือกำลังเดินไปเที่ยวสถานที่ใกล้ชายฝั่งทะเล ควรหาเวลาศึกษาสภาพภูมิประเทศของแหล่งนั้นๆก่อนว่าเราสามารถเดินทางขึ้นที่สูงด้วยเส้นทางไหนได้บ้าง ถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่ควรรอให้ทางการประกาศเตือนภัย สึนามิอาจซัดถล่มได้ทุกเมื่อ ประกาศเตือนภัยเมื่อไหร่ควรอพยพโดยทันที ถึงเวลาจะมีเหลือน้อย แต่เราควรหยิบอุปกรณ์ฉุกเฉินสำหรับอพยพติดตัวไปด้วยเพื่อการดำรงชีวิต หนีไปยังพื้นที่สูงแนะนำว่าสูงกว่า 30 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล และห่างจากชายฝั่ง 4-5 กิโลขึ้นไป ยิ่งสูงยิ่งไกลยิ่งดี หากหนีไม่ได้อาจปีนต้นไม้หรือขึ้นไปบนตึกสูงเพื่อความปลอดภัย หากหนีไม่พ้นคลื่นน้ำมาถึงตัวก่อนให้จับหรือเกาะสิ่งของอะไรก็ได้ที่สามารถลอยอยู่เหนือพื้นน้ำ ไม่ควรทึกทักเอาเองว่าสถานการณ์สงบจนกว่ามีประกาศจากศูนย์เตือนภัย เพราะคลื่นลูกใหม่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมง ต่อมาคือตัวอย่างเหตุการณ์ครับ ย้อนรอยคลื่นยักษ์สึนามิครั้งแรกของประเทศไทย แผ่นดินไหวที่มีจุดศูนย์กลางบริเวณเกาะสุมาตราที่เกิดขึ้นใต้น้ำก่อให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าสึนามิ ส่งผลกระทบต่อสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย อาทิ หาดป่าตอง หาดกำมะลา หาดกะรน รวมถึงหาดในยาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติภูเก็ต รวมถึงประเทศอินโดนีเซีย อินเดีย ศรีลังกา มาเลเซียอย่างรุนแรง เหตุการณ์สึนามิถล่มไทย 6 จังหวัดภาคใต้ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดระนอง จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 5,400 คน บาดเจ็บกว่า 8,000 คน และสูญหายอีกจำนวนมาก